ริตวานะเมตังสเมตาปะทันตา อวิกิตาจิตตาปริตังภนันตุ สาเคกาเมจรุเปกิริสิขระตเตจันทลิเควิมาเน ทีเประเตจาคาเมตรุวนาคาหะเนเคหาวทุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชลทะละวิสเมยคาคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมปะทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมปะทันตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมปะทันตา